มันตอนยาก ปักชำก็ยากไม่ค่อยติด มันก็เลยต้องมาเสียบยอดก่อน แล้วก็มาตอนอีกทีแต่เนี้ยปกติเขาจะเสียบยอด สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนะครับผม เอ่อ วันนี้มาตามผลนี่ กิ่งตอน แบบชำตุ้มตอนครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะ สามสิบวันพอดี อันนี้เป็นวิธีเสียบยอดเปลี่ยนสายพันธุ์ ก่อนนะครับ แล้วก็มาชำลงแบบลงตุ้มตอนอีกทีเนาะ ก็คือ ต้นตอเนี่ยเป็นบุรีรัมย์ยอดเนี่ยเป็นไต้หวันแม่ช่อ หม่อนลูกยาวครับ หม่อนลูกยาวเนี่ยมันมันตอนยาก ปักชำก็ยากไม่ค่อยติด มันก็เลยต้องมาเสียบยอดก่อน แล้วก็มาตอนอีกทีแต่เนี้ยปกติเขาจะเสียบยอดที่ต้น ที่ต้นก่อนเนาะ แล้วก็ พอยอดมันติดดีแล้วเขาถึงจะมาตอนที่ต้นอีกทีนึง แต่ผมอันเนี้ยผมทดลองก็คือ ผมตัด กิ่ง บุรีรัมย์มาเลย ออกจากต้นแม่มาเลย แล้วก็มามัดลงตุ้มตอนแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เสียบยอดด้วย ไต้หวันแม่ช่ออีกทีหนึ่ง ตอนนี้เขาติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้แตกยอดแล้ว อันนี้ก็พยายาม อันนี้เขาก็กำลังจะแทงใหม่ นะครับ นี่เนาะ นะผมโฟกัสก่อน เขาก็แตกยอดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แผลเริ่มติดดีแล้ว แล้วก็ส่วนต้นตอที่เป็นบุรีรัมย์เนี่ยก็ รากเป็นสีน้ำตาลแล้ว พร้อม ลงอนุบาลแล้ว อันนี้หนึ่งเดือน ก็เรียบร้อยติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะแกะตุ้มตอนนี้ออก แล้วก็ใส่ถุงชำไว้อีกทีหนึ่ง ก็คือให้รากเขาเต็มถุงก่อนแล้วเราค่อยไปลงปลูก หนึ่งเดือนครับกับการทดลองนี้ ก็โอเคครับ ติดดีเลย ผมลองแค่สองกิ่งเองเนาะ เพราะอาทิตย์ก่อนมันไม่มีเวลาเนี่ยสองกิ่ง อันนี้กิ่งข้างบนเป็น อันนี้กิ่งพันธุ์ดีเป็นดำออตุรกี ข้างล่างเป็นบุรีรัมย์เหมือนกัน ก็ออกรากแล้ว นี่ สองกิ่งติดหมดเลย สองกิ่ง ก็คือ นะครับใช้ต้นตอเป็นบุรีรัมย์ แล้วก็มีคลิปที่แล้วอ่ะ คือผมคลิปต้นตอเนี่ยออกไม่หมด มันก็เลยแตกเป็นต้นใหม่ตรงเนี้ย แต่เป็นแตกเป็นต้นเดิม เป็นต้นบุรีรัมย์เหมือนเดิมอ่ะ ก็เลยมาตัดทิ้งไป ตอนแรกเขายัง เขายังไม่แทงตานี้มา เพราะว่าไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยแย่งอาหาร เดี๋ยวผมอินเสิร์ตคลิปไว้ให้เนาะ คลิป คลิปก่อนหน้านี้ มีทั้งคลิปตั้งแต่เจ็ดวันหลัง ปักชำแบบลงตุ้มตุ้มตอน แล้วก็สิบห้าวัน แบบปักชำแบบลงตุ้มตอนแบบนี้ อันนี้ครบหนึ่งเดือน ก็นี่พร้อมปลูกเลย ก็เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถุงอนุบาลต่อไป โอเคเลยครับแบบนี้คือเราไม่ต้องไปตากแดดทำกลางแจ้งอ่ะ เราก็ตัดกิ่งมาแล้วก็ เรามาเสียบยอดในร่มเลย แล้วก็มามัดตุ้มแบบนี้ทีนึง แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่มลำไหล พอเขาติดแล้วเราก็ค่อยไปลงถุงอนุบาล พอเสร็จแล้วเราก็ไปลงปลูกได้ นี่เป็นนั้นเรียบร้อย สวยงามนะครับ ก็แบบนี้คือถ้าเราไปถ้าเราไม่ใช้ตุ้มแบบนี้นะแต่เราเปลี่ยนเป็นวิธีปักชำแล้วก็เสียบยอดมาอย่างเงี้ย ตัวแขนงของรากเนี่ย มันจะเป็นรากฝอยแล้วมันมันผมว่ามันเล็กกว่าเรามัดแบบตุ้มตอนอย่างเงี้ย คือ อันนี้มันได้รากใหญ่เลยเนี่ยอันนี้เห็นไหมครับ รากแก่พร้อมปลูกเลย ทีนี้เราลงเราลงถุงไว้สักสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนน่ะ รากเขาเต็มถุงดีเราก็ลงปลูกในพื้นที่จริงได้เลยก่อนปลูกเราก็ไปตั้งกลางแจ้งก่อน เนี่ยครับก็เป็นวิธีการ เป็นวิธีทดลองที่เราทดลองทำเราจะได้ไม่ต้องไปทำตากแดดทำร้อนๆแบบนี้ ก็เรียบร้อยได้ผลดียังไงเดี๋ยวผมอินเสิร์ตคลิปก่อนหน้านี้ไว้เนาะทั้งวิธีทำแล้วก็ จริงๆมี playlist อยู่นะครับเลือกที่ playlist ในเรื่องของหม่อนก็ได้อะผมรวมเป็น playlist เรื่องของหม่อนอยู่มันก็จะมีวิธีตอนกิ่งตอนกิ่งแบบทำตุ้มตอนแบบนี้แล้วก็มีพวกวิธี วิธีทำตุ้มตอนกิ่งอยู่ในหมวดของขยายพันธุ์พืชอ่ะ เดี๋ยวผมทำ playlist ไว้ให้ก็ไปตามไปตามดูได้จากนั้น ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆคลิปดีๆก่อนใครยังไงเดี๋ยวผม insert playlist ไว้โอเคครับวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ